สวัสดีครับ พบกับสามแมวจักรยานอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีรถสุดพิเศษที่เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ ก็คือ Jones Plus SWB คันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถที่พิเศษยังไงนะครับ เพราะว่าอันดับแรกเลยนะครับ หนึ่ง รอนานมาก เพราะว่าสายการผลิตเนี่ยเราเราเราจองกันข้ามปีเลยนะครับ กว่าจะได้เฟรมนี้มานะ แล้วก็ สอง ก็คือความพิเศษตรงที่ว่า ชิ้นชิ้นส่วนต่างๆ ชุดโข่งชุดขับอะไรพวกนี้เราผ่านการเลือกการพูดคุยกับพี่เจ้าของมาประมาณหนึ่งแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่ว่าเหมาะสมที่สุดให้กับรถคันนี้นะครับ เบื้องต้นเลยขอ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 เกริ่นก่อนเลยว่าทำไมถึงมาเป็น Jones SWB คันนี้นะครับ เพราะว่าพี่พี่ พี่บันทรนะครับที่เป็นเจ้าของมาจากเชียงราย ขับรถดิ่งดิ่งมาหาเราเลยนะครับ แล้วก็มาบอกว่าน้องพี่อยากได้รถจักรยานสักคันดีๆหน่อยพี่จะเอาไว้ปั่นออกกำลังกายนู่นนั่นนี่ลุยได้อะไรได้นะครับ เราก็ให้ลองรถทั้งหมดที่มีอยู่ในร้านนะณตอนนั้นที่ที่เก่าอะเนาะเรามีคันแล้วเอาให้ลองหมดเลยนะครับ พี่เขาบอกว่าแล้วเขาก็เลยลองปั่นโจนเป็นคันสุดท้ายแล้วพี่ก็บอก ชอบคันนี้มาก แล้วพี่เขาก็ปั่นหลายรอบมากสำหรับโจนคันนี้แล้วพี่ก็บอกโอเค เอาแบบของช่างเลยนะครับ จัดมาให้ผมหนึ่งคัน นะครับ เราก็โอเคได้เลยครับ หลังจากนั้นก็คือเป็นอันนี้ก็คือที่มาของคันนี้นั่นแหละนะครับ ทีนี้เรามาไล่ดูอะไรแต่ละตัวกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับรถคันนี้ จากตัวพระเอกของเราก่อนนะครับก็คือตัวเฟรมนั่นเอง นะครับเฟรมตัวนี้คือรุ่น Plus SWB นะครับ เป็นตัว Short Wheelbase นะครับ Plus ก็คือสำหรับสายยางใหญ่ตั้งแต่ สองจุดแปด จนถึง สามจุดศูนย์ นะครับ หรือข้างหน้าเนี่ยใส่ได้ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า สามจุดสองห้า ก็คือเป็น fat bike ใส่ได้หรือเป็น ยี่สิบหก สี่จุดศูนย์ นะครับใส่ได้เลยนะครับ ในขณะที่ใช้ล้อแบบนั้นได้เลยนะครับ ส่วนตัวเฟรมเนี่ยเขาดีไซน์เป็นเหมือนแบบ มีส่วนเว้าส่วนโค้ง พวกนี้คือไม่ได้ดีไซน์แบบว่าเพราะสวยนะครับ มันคือการหลักการของการดีไซน์ที่ว่าการรับแรงการยืดหยุ่นของตัวเฟรมอะไรพวกนี้นะครับ นะก็จะช่วยกันซับ พวกนี้จะช่วยซับแรงแล้วก็ให้ตัวได้เนื่องจากมันเป็น chromoly steel นะครับ เป็นเหล็ก chromoly นั่นเองนะครับ ตรงนี้ถามว่าส่วนโค้งเนี่ยทำไมต้องโค้งทำไมไม่ตรงนะครับ เพราะว่าเวลา stand over เวลาเรายืนคล่อมรถเนี่ยนะครับ มันต่ำ นะครับ มันทำให้เราคล่อมรถง่ายนะครับ แล้วก็ข้อดีส่วนตัวที่เคยใช้มานะครับ เวลา ลงทางขรุขระมากๆเนี่ยนะครับ โดยปกติเราจะลีนตัวเองไปข้างหลัง คือเอาหย่อนก้นไปข้างหลัง แต่สำหรับโจรคันนี้ผมนั่งตรงนี้ <laughs> แล้วก็ไหลลงมานะครับ ผมว่ามันเป็นเป็นเป็นข้อดีที่เวลาใช้งานจริงเราจะรู้สึกได้นะครับ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตะเกียบหน้า ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมตะเกียบต้องเป็นอย่างนี้เหมือนสะพานแขวนนู่นนั่นนี่ มีท่อเหล็กเล็กๆ คอยนู่นนั่นนี่อะไรแยกไปหมดนะครับ มาดูงานใกล้ๆเนี่ยงานเนี้ยบมากนะครับ รอยช่วงรอยเชื่อมสีตัวนี้เป็นสี matte black นะครับ ทำไมถามว่าโจนเรียกเรียกตะเกียบตัวนี้ว่าอะไรเขาเรียกว่า Touch Fork นะครับก็คือเป็น ตะเกียบที่มีจุดจับสองตัวตรงนี้แล้วก็มีตัวรับมาช่วยกันตรงนี้นะครับถามว่าเหล็กเล็กๆแค่นี้มันให้ความรู้สึกยังไงนะครับคือเวลาปั่นครับ มันจะ stiff stiff มากกว่าปกตินะครับนั่นหมายว่ามันจะมั่นคงนะครับส่งกำลังดีนะครับเวลาลุยผ่านทางขรุขระเนี่ยมันจะ มันจะลูดไปได้เลยโดยที่เราแบบถ้าไม่ต้องเขาเรียกไม่ต้องกังวลน่ะนะครับซึ่งโจนเองก็พูดนะครับว่า เวลาเราลุยไปอย่างเงี้ยปล่อยให้รถมันไหลไปคุณไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องห่วงว่ารถจะยงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็คือพูดไปเลยนะครับอันนี้ประสบการณ์จริงก็เหมือนกันเวลาลงทางขรุขระเจอมาแล้วก็แบบคิดว่าหลุดแน่เบรกไม่ทันแน่แต่รถมันไปได้มันก็ ก็พาผมรอดมานะครับ ตัวนี้นะครับข้อดีของอีกอย่างหนึ่งของตะเกียบตัวนี้นะครับคือของโจรเนี่ย มาดูที่ชุดดุมนะครับ ความกว้างของดุมเขาใช้ที่ดุมใช้ดุมขนาดที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลนะครับซึ่งกว้างเป็นพิเศษนะครับซึ่งก็คือดุมหน้าของแฟตไบค์นั่นเองนะครับ ถามว่ากว้างขนาดนี้มันดียังไงมัน ยิ่งกว้างยิ่งแข็งแรงครับมันทำให้รับแรงพวกนี้ดีมากๆนะครับดุมหน้าตัวนี้ใช้เป็นดุม Novatec นะครับรุ่น ดี สองศูนย์หนึ่ง เอส บี นะครับ เป็น bearing นะครับ ขอบล้อ นะครับไล่เรียงมาที่ขอบล้อเลยนะครับ ขอบล้อตัวนี้เป็น ดับเบิลยู ที บี เค โอ เอ็ม Tough ไอ สามสิบห้า หน้ากว้าง สามสิบห้า นะครับใส่ยางได้ตั้งแต่ สองจุดห้า จนถึง สามจุดศูนย์ สามจุดห้า ถ้ามีนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับโทษทีลืมบอกไปว่าล้อนี้เป็นล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า หรือ หกห้าศูนย์ บี plus นะครับก็คือล้อที่ใส่ยางใหญ่นะครับ โอเคเราไล่เลียงกลับขึ้นไปข้างบนก่อนพระเอกของงานอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ Hands แน่นอน Frame Jones ก็ต้องใช้ Hand Jones นะครับเพราะว่าเขาดีไซน์มาให้ใช้คู่กันซึ่งพอใช้ด้วยกันแล้วเนี่ย position การนั่งนะครับของเราเนี่ย มันจะนั่ง สบายมากขึ้นหลังตรงมากขึ้น แล้วก็สามารถ control รถได้ดีนะครับในขณะที่มีความสบายยังอยู่ นะครับ มาต่อกันที่ล้อหลังนะครับมาดูล้อหลังเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือชุดขอบขอบล้อเนี่ยยังเป็น ดับเบิลยู ที บี อ่า Tough ไอ สามสิบห้า ความกว้างเท่าเดิมนะครับส่วนยางเนี่ยเป็น Maxxis นะครับรุ่น Recon Plus ยี่สิบเจ็ดจุดห้า สองจุดแปด นะครับก็เหมือนที่บอก Plus ก็คือยางที่ใหญ่ตั้งแต่ สองจุดห้า ขึ้นไปจนถึง สามจุดศูนย์ สามจุดสองห้า แต่ยังไม่ใช่ สี่ นิ้วนะครับ สี่ นิ้วจะเป็นแฟตละนะครับ สามสิบห้า พี เอส ไอ ก็คือลมยาง Maximum ของตัวนี้คือ สามสิบห้า ถามว่า สามสิบห้า เนี่ยลมเท่านี้ เพียงพอไหมนะครับเวลาเราเข้าป่าเนี่ยยิ่งอ่อน หมายถึงว่าอ่อนอ่อนกว่านี้อ่อนกว่าสามสิบห้าลงไปนะครับมันจะทำให้นุ่มแทนเหมือนโช้คเล็กๆได้เลยนะครับนุ่มโดยตัวมันเองแล้วก็ยึดเกาะพื้นถนนที่เปียกและลื่นเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ ส่วน ดุมนะครับ ดุมตัวนี้เป็น ดี ที Switch สามห้าศูนย์ นะครับเป็นโม เอ็กซ์ ดี นะครับใช้กับ SRAM ชุดเกียร์ SRAM เท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนซี่ลวดเนี่ยเป็น Sapim Race นะครับ นะ ทั้งสองล้อเลยนะครับ Sapim Race สีดำสีดำทั้งชุดเลยนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับคันนี้ นะแล้วก็เมื่อกี้เราพูดไปถึงชุดเกียร์ละเราก็มาดูพระเอกของเราอีกหนึ่งตัวก็เป็นชุดเกียร์นะครับตัวนี้เป็น SRAM จี เอ็กซ์ เอ เอ็กซ์ เอส หรือ Access นะครับเป็นชุดชุดเกียร์ไฟฟ้านะครับ ก็คือทำงานด้วยการระบบ Wireless สั่งงานด้วยเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ แบบนี้เลย smooth มาก นะครับเฟืองเล็กสุดของเขาคือ สิบ นะครับ แล้วก็ใหญ่สุดคือห้าสิบสอง ซึ่งถามว่าเพียงพอกับการไต่เขาไหมเหลือเฟือนะครับห้าสิบสองซึ่งณปัจจุบันนี้เฟืองใหญ่สุดก็ยังอยู่ที่ห้าสิบสองกันอยู่นะครับ นี่อันนี้นะครับขาจานก็เป็นตัวนี้ครับขาจานก็ยังเป็นอ่า SRAM จี เอ็กซ์ เพราะเป็นตัวนี้เป็นชุดมาด้วยกันทั้งชุดเลยนะครับ นะก็เป็นชุดขับอย่างที่บอกทั้งชุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นขาจานปีตัวใหม่ด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เองนะครับใหม่กริบสวยงามนะครับขาจานนี่แข็งแรงมากตัวนี้ การเปลี่ยนเกียร์ ง่ายๆเลยนะครับก็เหมือนปกติเลยเราก็ใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัส กดแป้นใหญ่นะครับมันก็จะชิปขึ้นนะครับแป้นเล็กก็จะชิปลงง่ายๆเท่านี้เลยนะครับสังเกตการทำงานปกติก็คือเขาจะ ไฟสีเขียวจะขึ้นนะครับเห็นไหม นะครับจะมีไฟสีเขียวขึ้นที่ตัว ตีนผีนะครับ ตรงนี้เลย ถามว่า ระยะเวลาอายุการใช้งานแบตเนี่ย โดยส่วนตัวที่ใช้มานะครับเวลาเข้าป่าไปทริปเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า วันเนี่ย ก็ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะ นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วกลับมาเนี่ยก็ปั่นกลับถึงบ้านแล้วปรากฏว่าเช็คดูก็เหลือสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมว่าโอเคเลยสำหรับการใช้งานต่อเนื่องหลายๆวันนะครับและ ที่สำคัญคือเขากันน้ำนะครับ เพราะว่า ระบบเนี่ยเวลาเขาปิดซีลทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยน้ำไม่เข้าเลยผมปั่นลุยฝนลุยโคลนลุยแบบบ่อน้ำอะไรเงี้ยก็ยังโอเคอยู่นะครับ ทีนี้เวลาเราเราจะชาร์จแบตเนี่ยบางคนอาจจะเอ๊ะเราจะดึงยังไงนะครับก็คือเราต้องเปิดตัวนี้ก่อนเปิดฝาครอบเขาจะมีฝาครอบให้ นะครับ เดี๋ยวนะเปิดด้านนี้โอเคนี่อันนี้คือฝาครอบกันแบตร่วงนะครับ แล้วก็เปิด ดันขึ้นอย่างนี้ อันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับในคลิป น่าจะสักพักใหญ่ๆละนะครับแล้วนี้ก็คือตัวแบต ครับแล้วก็แบตตัวนี้ไปเสียบชาร์จเขาจะให้แท่นชาร์จมาด้วยนะครับ ซึ่งข้อดีของการชาร์จแบตเล็กๆอย่างเงี้ยก็คือจริงๆมันก็ง่ายหมดนะครับก็คือเราสามารถใช้ชาร์จกับ power bank นะครับก็คือเอาตัวอะแดปเตอร์เขาเสียบกับ power bank แล้วชาร์จเต็มเร็วมากนะครับ วิธีใส่ก็คือเนี่ยมันจะมีแง่งเล็กๆอยู่ตรงนี้ นะครับต้องใส่ให้ตรงนะครับต้องระวังและกดนะครับแล้วก็กดล็อก นะครับแบบนี้ อ๋ออีกอย่างหนึ่ง ถามว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงแบตจะหมดไม่หมด ถ้าแบตใกล้หมดเวลาเรา shift นะครับเรากดเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์เนี่ย นะครับ มันจะขึ้นไฟสีแดง นะครับเป็นกระพริบธรรมดาหนึ่งครั้งแต่ถ้าไฟสีแดง ที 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 แสดงว่าหมดแล้วนะครับแล้วมันก็จะไม่ทำงานละ นะครับ อ่าเวลาเก็บนะครับพอเราใส่ไปปุ๊บอย่าลืมปิดฝาครอบทุกครั้ง นะครับ การแบตหล่นเวลากระแทกอะไรแรงๆแต่ว่าเท่าที่ลองใช้มาก็ยังไม่หล่นนะ นะครับยังใช้งานได้ดีอยู่ ในส่วนของมือเกียร์นะครับก็ลักษณะการดีไซน์ก็เหมือนมือเกียร์เกียร์สายที่เราเคยใช้งานกันอันนี้ก็คือ shift ขึ้นนะครับ อันนี้โทษทีอันนี้ shift ลงอันนี้ shift ขึ้น นะครับอันนี้กดขึ้นก็คือขึ้นจานใหญ่อันนี้ลงจานเล็กเฟืองเล็กนะครับหรือกดข้างหน้านี่นะครับ นี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งนี่กดได้เหมือนกัน นะครับแต่ทีนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้น การ setting ตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปเซตได้ในแอปของเขานะครับชื่อ sramgxaxs Application โหลดได้นะครับแล้วก็เราสามารถ set set ปุ่มพวกนี้ เป็นตามที่เราต้องการเลยเช่นตอนนี้มันเป็นอันนี้ขึ้นเฟืองใหญ่เนาะอันนี้ลงเฟืองเล็กแต่ถ้าเราจะสลับมันเพราะความแล้วแต่ความถนัดนะครับเราก็ทำได้ แล้วก็มันกดได้สามทางใช่ไหมบางคนเซตปุ่มนี้เป็น control ตัว หลักอานที่ยืดหดได้อะที่เป็นไฟฟ้าซึ่ง ก็ทำได้นะครับ นั่นแหละอันนี้ก็คือมือเกียร์นะครับ โอเคมาใกล้ๆมือเกียร์ละมาดูชุดเบรกชุดเบรกตัวนี้เป็น เอ็กซ์ ที นะครับ Deore เอ็กซ์ ที ให้พลังเบรกที่ หนึบใช้ได้เลยนะครับเป็นเบรกน้ำมันเป็นไฮดรอลิก นะครับ ก็ พอเราเป็นใช้เป็นชุดเกียร์ไฟฟ้าเนาะมันก็จะเหลือแค่สายเบรกสองเส้นเท่านั้นซึ่งทำให้รถเนี่ยดูสะอาดมากๆนะครับแบบไร้สายแทบจะไร้สายเลยนะครับถ้าอีกหน่อยมีมีเบรกไร้สายเบรก wireless มาผมว่าก็คง <laughs> ก็คงจะโล่งไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันข้อดีของโล่งๆตรงนี้มันมันมันทำให้เราสามารถติดกระเป๋าได้นะครับเช่นกระเป๋า Ortlieb กระเป๋าของ Jones เองหรือกระเป๋า Buffalo Bag หรือจะเป็น Custom Made จาก Conquer อะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนั้นถ้าเราจะใช้เป็นตัว bikepacking นะท่องเที่ยวนู่นนั่นนี่ซึ่งตัวเฟรมเองอะครับเขาก็ให้จุดยึดมานะครับถ้าใครอยากติด rack ข้างหลัง ด้านหลังมีจุดยึด rack ให้นะครับเราสามารถติด rack ได้ นะครับทำเป็น touring ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีจุดติดตั้งขวดน้ำให้นะครับหรืออย่างของผมเนี่ยของผมมี frame bag ผมก็สั่งตัด frame bag ไว้นะครับเอาไว้ใส่ของตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ติดติดกระติกน้ำได้ด้วย ส่วนด้านหน้าเนี่ยบางคนอ่ะไม่มีจุดยึด โจนเขามีกระเป๋า ที่ใช้กับ Task Force โดยเฉพาะนะครับก็คือเป็นกระเป๋าของเขาเลยจะเป็นทรงยาวแบบนี้สูงๆหน่อยแล้วก็สามารถใส่ของจากข้างด้านบนลงไปได้เดี๋ยวจะแนบภาพให้ดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ F Jones SWB Plus ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เราภาคภูมิใจที่เรามีส่วนร่วมทำให้ พี่บันทรมีความสนุกในการปั่นนะครับ ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาจะมารับรถนะครับแล้วก็พร้อมกับนำเบาะที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยมาติดตั้งแล้วเราก็จะ fitting นะครับแล้วก็ปั่น test กันอีกทีนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็จะส่งมอบเจ้า Jones Plus SWB คันนี้ไปอยู่ที่เชียงรายนะครับซึ่งผมก็หวังว่าผมจะมีจังหวะดีๆพาโจรของผม <laughs> ไปปั่นเล่นคู่กับพี่บันตอนที่เชียงรายบ้างนะครับ ก็ นั่นแหละครับวันนี้ดีใจมากครับคันนี้พูดอะไรไม่ถูกแล้วนะครับก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจในจักรยาน Jones SWB คันนี้อ่าไม่ใช่คันนี้แต่มารถรถโจรตัวนี้นะครับก็ทักมานะครับ ลองสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้ว่าสไตล์เป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งโจรเนี่ยไม่ได้มีโมเดลเดียวนะครับมีหลายโมเดลเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละตัวมันจะมี SWB LWB แต่ละตัวต่างกันยังไงนะครับหน้าตาแต่ละตัวโน่นนั่นนี่ ปั่นแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ สามแมวขอลาไปก่อนฝาก subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามีรถพิเศษพิเศษอย่างเช่นคันนี้มาอีกแน่ๆรอบหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับเรานี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ